คือทางศูนย์พระประแดงเราเนี่ยฝึกอาชีพให้พี่น้องคนพิการนะฝึกทั้ง ร่างกายอารมณ์สังคมจิตใจพร้อมๆกันแหละเพื่อสร้างความมั่นใจให้น้องมายืนอยู่ได้ด้วยตนเอง น้องๆเราเนี่ยภาษาทั่วไปที่เขารู้กันก็คือเป็นเด็กพิเศษทำไมเราใช้คำว่าเด็กพิเศษเพราะหลายอย่างเขาเก่งแต่เราไม่ได้พิการเราก็ทำไม่ได้ คือเขามีความพิเศษในตัวของเขา ที่แตกต่างจากเด็กทั่วไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ รายการที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ และเป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ สวัสดีค่ะพี่วินัย
ดีครับ
วันนี้จะพามดมาดูผลผลิตจากศูนย์ของพี่ก่อนหน้านี้ที่เคยพาไปเนาะพี่วินัยช่วยขยายความหน่อยว่าที่เนี่ยเป็นองค์กรของอะไรคะ
อ่าฮะ คือทางศูนย์พระประแดงเราเนี่ยฝึกอาชีพให้พี่น้องคนพิการนะทีนี้มีน้องคนพิการ เขาฝึกเสร็จจากพระประแดงแล้ว
ค่ะ
เขากลายมาเป็นผลผลิตจากศูนย์พระประแดงคือืเขาได้มาทำงานที่สถานประกอบการแห่งนี้หน่วยงานแห่งนี้หรือบริษัทแห่งนี้นะครับ
อ ม ค่ะ ค่ะซึ่งได้มาประกอบการที่นี่จริงๆ
มาเป็นลูกจ้างมาเป็นพนักงานของบริษัท
อืม คือผลิตมาได้คุณภาพเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่
พร้อมทำงานแบบมีคุณภาพเพราะว่าเห็นว่าที่นี่เนี่ยผลิตเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ชั้นนำของประเทศของเราด้วยค่ะ
ใช่ ใช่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 
เดี๋ยวพี่วินัยพาหนูไปชมดีกว่า
นะฮะได้ฮะจะได้เห็นว่าน้องเขาทำอะไรบทบาทอะไรที่นี่เนาะ
ค่ะ ใช่หนูจะได้เห็นเพื่อนๆพี่ๆคนพิการด้วยว่าเขาปฏิบัติงานเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ โอ้ดีมากเลยดีครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมดกับพี่วินัยเนี่ยก็ได้มาอยู่กับน้องที่ได้มาปฏิบัติงานที่นี่จริงๆนะคะซึ่งน้องเนี่ยมีความบกพร่องทางสติปัญญานะคะแต่ว่าน้องก็สามารถตอบโต้ได้เดี๋ยวเรามาให้น้องแนะนำตัวกันค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อนายหนุมาน หลักมั่นครับ
แล้วประสบการณ์การทำงานที่นี่เนี่ยน้องมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
ทาสีขอบกระเป๋าครับ
ทาสีขอบกระเป๋า
ครับ
ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราเห็นตรงนี้เลย
ใช่ครับ
อืมยากไหมคะ
ตอนแรกก็ยากพอเข้าใจก็ทำได้ครับ
อืม
อืม มาเริ่มต้นทำงานใหม่รู้สึกเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกแรก
ก็ การพูดคุยและการสื่อสารครับ แล้วก็การใช้ตังค์ครับ
อืม
ต้องแบบบริหารครับเพราะ
อ๋อ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยไหม
พี่วินัยคะและเห็นว่าน้องเนี่ยมาจากอ่าทางอ่าศูนย์ทางปากเกร็ดเนาะซึ่งอยู่ในองค์กรเดียวกันกับที่พี่วินัยอยู่อยากจะให้พี่ช่วยเล่าถึงเรื่องราวของน้องหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นมายังไงถึงน้องอยู่ตรงนู้นได้มาอ่าอยู่กับพี่ที่พระประแดงอีกแล้วสุดท้ายก็ได้ออกมาเป็นผลผลิตจากทางศูนย์มาทำงานอันนี้ค่ะ
อ๋อครับ อืม อ่าฮะอ่าฮะอันนี้ดีนะ ดีคือน้องๆที่เป็นเขาเรียกสถานนะสถานคุ้มครองชื่อใหม่แต่ชื่อเดิมทุกคนก็จะรู้ว่าสถานสงเคราะห์
สถาน
อยู่ที่ปากเกร็ดอ่ะ
อืม
นี่เขาอยู่บ้านราชาวดีชาย
ค่ะ ค่ะ
เอามาตั้งแต่เป็นเด็กนะอายุ สิบห้าสิบห้า
โอ้
สิบห้าปีเอามาฝึกที่พระประแดงฝึกก็ฝึกเย็บหนังนะ
ตัวน้อย ค่ะ
เย็บหนังถึงได้มาทำเกี่ยวกับเครื่องหนังเนี่ยแต่เขาน้องเนี่ยเขาก็จะมีทักษะที่ดีกว่าเพื่อนๆพอสมควร
ตรง ค่ะ
น้องที่มาด้วยกันก็เกือบยี่สิบกว่าคนนะ
อ่า
เพื่อนหลายคนตอนนี้ก็ออกไปทำงานในสถานประกอบการกันแทบทั้งหมดแล้วแหละ
อืม
แต่น้องนี่ได้มาอยู่ที่นี่ ก็ฝึกจนได้ที่ <laughs> เรียกว่าฝึกจนได้ที่
ค่ะ
คือเราเตรียมความพร้อมให้สถานประกอบการพูดง่ายๆใช่
คือฝึกจนมั่นใจแล้วว่าสามารถทำได้แน่นอน
อย่างที่ศูนย์พระประแดงเราก็ต้องฝึกทั้ง ร่างกายอารมณ์สังคมจิตใจพร้อมๆกันแหละเพราะมันมีขบวนงานฝึกอยู่แล้วที่ศูนย์นะ
อืม ค่ะ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้น้องมายืนอยู่ได้ด้วยตนเอง
อืม
มาอยู่ที่นี่ได้
ก็เลยเป็นที่มาว่ามาอยู่ที่นี่ก็จะมีปัญหาเรื่องการใช้เงินนิดหน่อยเพราะอยู่ในศูนย์ก็จะมีพวกคุณคร
คือภาครัฐก็ดูแลครบถ้วนไม่ต้องลำบากก็เรียนหนังสืออย่างเดียวไงฝึกอย่างเดียวพอมาอยู่นี้ก็ต้องใช้ชีวิตด้วยตนเอง
ูหรือว่า อ่าครบถ้วน ค่ะ
ก็ต้องรู้ว่าอะไรประหยัดอะไรอะไรเกิน เห็นไหมนี่น้องพูดชัดไว้ต้องบริหารตัวเองชอบมากเลยคำนี้
ค่ะ อืมตรงตรงใจพี่วินัยมากเลยแล้วตั้งแต่น้องมาร่วมงานกับพี่ๆที่บริษัทแห่งนี้นะคะหนูรู้สึกว่ามีอะไรบ้างไหมที่มีความประทับใจหรือว่ามีความยากง่ายยังไงไหมในการสื่อสารกับเพื่อน
ตรงใจ
เกี่ยวกับการทำงานครับ ตอนแรกอาจจะไม่เข้าใจอาจจะช้าหน่อย
ๆอืม
แต่
อืม
พอได้ทำไปเรื่อยๆ ก็เริ่มพัฒนาตัวเองครับ
อ๋อ
ก็เริ่มเข้าใจ
อืม
แล้วก็ ก็ทำเกือบเท่าเด็กปกติครับ แต่
อืม
อาจจะมีช้าเป็นบางอย่างครับ
เพราะว่าดูแล้วน้องเทียนเนี่ยก็คือพูดจาฉะฉานได้อยู่แต่อาจจะช้านิดนึงเนาะ
อืม
แล้วก็ตอนที่ทำงานนี่พี่ๆสอนงานเราโอเคดีไหมคะ
ดีครับ
ไม่มีดุไม่มีอะไรก็คือเป็นความเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะ
ตอนแรกก็พี่เขาก็อาจจะไม่เข้าใจพอได้อยู่ด้วยกันได้คุยเขาก็จะผมก็เริ่มปรับตัวแล้วก็อยู่กับพี่เขาได้ครับ
อืมก็คือมีการปรับตัวทั้งสองฝ่าย
อืม
ใช่ครับ
อืมคือที่เริ่มเข้าใจแรกๆเนี่ยเหมือนกับการที่พี่วินัยได้มีการเข้ามาคุยกับสถานประกอบการแห่งนี้แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่คืออย่างที่เคยพูดนะ
อืม
น้องๆเราเนี่ยภาษาทั่วไปที่เขารู้กันก็คือเป็นเด็กพิเศษ
ค่ะใช่เขาจะเรียกอย่างนั้น
เราเรา คือสมัยใหม่เนี่ยเขาต้องเรียกเด็กพิเศษ ทำไมเราใช้คำว่าเด็กพิเศษ
ค่ะ ทำไมคะ
เพราะหลายอย่างเขาเก่งแต่เราไม่ได้พิการเราก็ทำไม่ได้ คือเขามีความพิเศษในตัวของเขา ที่แตกต่างจากเด็กทั่วไป อ่าถ้าพูดเป็นภาษาจริงๆก็คือเขาอ่ะโอเคน้องเขามีสติปัญญาระดับสติปัญญาที่ต่ำกว่าเกณฑ์
อืม ค่ะ
แต่น้องเขามีทักษะด้านอื่นอย่างอย่างอยู่ที่ศูนย์พระประแดงหลายคนก็วาดรูปเก่ง
อืม
อ่าอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
คือเขามีลักษณะพิเศษหลายคนก็เก่งคอมพิวเตอร์
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นที่มาที่ไปของเด็กพิเศษ
เพราะว่าที่ศูนย์พระประแดงเนี่ยไม่ได้สอนทั้งเรื่องการตัดเย็บหรือว่าการทำหนังอย่างเดียวคือมีหลายๆด้านด้วยเนาะ
อ่ามีคอมพิวเตอร์ด้วยนะพวกไอทีคอมพิวเตอร์ที่ก็ ขึ้นชื่อเหมือนกันที่พระประแดงแต่น้องเนี่ยเขาจะมีทักษะทางด้านตัดเย็บ
แล้วน้องเทียนในหนึ่งวันเนี่ยน้องมีหน้าที่ในการทำงานอะไรบ้างคะ
ก็ ขัดงานแล้วก็ทาสีครับ
อืมอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่น้องทำจริงๆเลยใช่ไหม
นะ
ใช่ครับ
ทาสีส่วนไหนคะอ๋ออันนี้ผู้กันอันเอาไว้ทำอะไรคะ
อ๋อถ้าเกิดส่วนใหญ่ผมจะทาเครื่องครับแต่ว่าถ้าเกิดชิ้นมันเล็กจะใช้แปรงที่ทำจากไม้กวาด
อื
ทาครับ
ม ก็คือถ้าเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยอาจจะต้องปราณีตหน่อยอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อืม
อ๋อไอ้นี่กระดาษทรายครับไว้ขัดเวลา งานแบบ ไม่สวยครับแบบว่าเป็นเป็นคมครับ
อื
อืม
มให้ให้ขอบงานอ่าเป็นไปตามที่ทางบริษัทอ่าตั้งเอาไว้เนาะว่าจะต้องออกมาในรูปแบบไหน
ใช่ครับ
ช่วงแรกที่มาเนี่ยมีความยากง่ายไหมกว่าจะได้กว่าที่แบบเราจะแบบชำนาญในการทำเนี่ย
ก็ทาสีครับ เพราะว่าทาสีมันยากครับเพราะว่าจะทาเลอะตอนแรกแต่พอ
อืมต้องใช้สมาธิอย่างมากอะนะ
มือสั่น
<laughs> ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะพี่วินัยกับมดเนี่ยก็ได้อยู่กับพี่ฝ่ายบุคคลแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาให้พี่เขานะคะแนะนำตัวแล้วก็ทำความรู้จักกับพี่เขาเพิ่มเติมกันค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัส
ะ
ับ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีผอนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ชื่อพลกฤษผลพนีนะครับ จะรับผิดชอบในส่วนของงานสรรหาว่าจ้างนะครับ แล้วก็ จะมีหน้าที่ในการที่จะดูแลน้องๆพิการด้วยนะครับจ็อบงานหลักๆนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของการสรรหาบุคลากรเพื่อที่จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดของทางบริษัท
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็งานรองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลน้องๆพิการนะครับ น้องๆที่
อืม
ด้อยโอกาสทางสังคมนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
support แล้วก็ดูแลนะครับทั้งในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับผอ.แล้วก็ในเรื่องของ
อืม
จิตใจน้องๆด้วย
อ๋อครับดีอันนี้ดีมาก
นะครับ เวลาน้องๆมีปัญหาหรือว่าต้องการความช่วยเหลือเนี่ย
อ่าฮะ
พวกเราเองเนี่ยในส่วนของ ฝ่ายทรัพยากรบุคคลเองเนี่ยนะครับก็จะมีการให้ความช่วยเหลือนะครับทั้งทั้งให้คำปรึกษานะครับ
ค่ะ
ครับ
การปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นนะครับรวมถึง
อืมอันนี้อันนี้ครับ
นะครับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับกับ
ค่ะ
บุคคลภายนอกทั้งในหลายๆส่วนนะครับเพื่อที่จะให้เขาเองเนี่ยได้มีการปรับตัวแล้วก็เข้ากับสังคมได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ จากที่มดได้ไปเยี่ยมชมศูนย์ของพี่วินัยมาก่อนหน้านี้นะคะก็อยากจะรู้ว่าพี่มีขั้นตอนในการเลือกหรือว่าสรรอ่าบุคลากรที่มีความพิการอย่างเงี้ยเข้ามาทำงานกับพี่ยังไงคะ
ครับ เรามองตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็ ลักษณะของงานที่จะเข้ากับ
อืม
น้อง
น้องครับ
ทุพพลภาพในแต่ละท่านนะครับหนึ่งก็คือในทางในส่วนของบริษัท
ค่ะ
ที เอ็น แอล เอ็กซ์ เองเนี่ยก็ต้องการที่จะช่วยเหลือสังคมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับซึ่งเราเองเนี่ยนะฮะเรามีน้องๆที่ดูแลอยู่ในความดูแลเนี่ยอยู่น่าจะประมาณสัก
อืม
สิบเก้าถึงยี่สิบ ท่านเลยนะ
อืม
เรามองเห็นถึงศักยภาพนะครับแล้วก็ความสามารถของน้องๆพิการนะครับที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างอย่างมีความสุขนะครับแล้วเราก็ยินดีที่จะปฏิบัติอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นโอกาสของทางน้องๆนะครับ
อืม ครับ ครับ อืม โอ้
อืมแล้วทางฝ่ายบุคคลตอนนี้นะคะทางบริษัทของพี่เนี่ยมีการอ่ารับจ้างงานอ่าบุคคลพิการเนี่ยเป็นทางประเภทไหนบ้างคะ
อันนี้ดีมาก
เราจ้างทุกประเภทเลยครับ
ทุกประเภทนะ
ต้องเรียนแจ้งว่าทุกประเภทเลยครับทั้ง
ทางร่างกายเคลื่อนไหว
พิการทางด้านร่างกายเราก็มีนะครับด้านเคลื่อนไหวก็มีสติปัญญาก็มี
อานอกจากนี้ยังมีด้านอื่นอีกไหมคะอย่างเช่นหูหรือว่าการเป็นอ่าไม่สามารถสื่อสารได้อะไร
หูหนวก มีไหม
มีครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
มีหูหนวกด้วย
มีครับ
อ
อ่าฮะ
มีครับปัจ
า
อ่า
จุบันเนี่ยก็คือน้องน้องเป็นน้องผู้ชายนะครับก็อยู่ในทีมในส่วนของงานประกอบ
ค่ะ
นะครับก็หูหนวกแล้วก็เป็นใบ้ไม่สามารถ
เอาไม่พูดได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้นะครับ
ไม่สามารถพูดได้ครับแต่ว่าน้องเองเนี่ยก็มีทักษะในการใช้ชีวิตร่วมกับ
อืม
บุคคลภายนอกเป็นอย่างดีนะครับณปัจจุบันเนี่ยน้องก็ดำเนิน
อืม อืม
งานร่วมกับพนักงานท่านอื่นๆครับอย่างเป็นปกติคือถ้าไม่พูดไม่ทราบเลยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ ครับต้องโทษทีต้องมีล่ามไหมต้องมีใช้ล่ามไหมเขาก็จะเรียนรู้ของเขาเอง
ว่าว่าน้อง ไม่ไม่ครับ นะ ใช่แล้วแล้วความน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็คือว่าพนักงานที่เป็นพนักงานทั่วไปเนี่ยนะครับพนักงานปกติเนี่ยก็เรียนรู้ที่จะสื่อสารกับน้องด้วยการใช้ภาษามือ
อ่าโอ้ยอันนี้ยอดเยี่ยมมาก
นะครับอ่าซึ่งซึ่งเราเองเราก็เราก็ได้เห็นว่าเออ เขาปรับตัวได้ดี
ครับ
ทั้งคนที่เป็นพนักงานปกติแล้วก็น้องที่เป็นพนักงานทุพพลภาพ
ทั่วไปครับ อืมอืม
นะครับปรับตัวเข้ากันได้
การที่พี่ได้รับคนพิการเข้ามาทำงานมีอุปสรรคในการสอนงานหรือว่าอุปสรรคทางการเริ่มทำงานครั้งแรกๆบ้างไหมคะ
ถ้าถ้าเป็นอุปสรรคผมมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นครับ
อืม
การเริ่มต้นเนี่ยก็ยากเสมอ
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่มองว่า เราเองเนี่ยเราก็ไม่ไม่ไม่เกินจากความตั้งใจที่เราที่เราจะอยากจะให้โอกาสน้องๆนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการสื่อสาร
อืม
หรือเป็นในเรื่องของการ ความเข้าใจของน้องๆเองที่อาจจะมีบางครั้งที่เราสื่อสารและอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่เรื่องพวกนี้ครับเราสามารถพัฒนาแล้วก็สอนน้องๆนะครับโดยการที่เราให้เวลากับเขาทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นนะครับน้องเขาก็มีการ
ครับ
อืม
พัฒนาเรียนรู้ขึ้นเรื่อยๆเลย
เรื่องการให้โอกาสเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
บางทีนะถ้าถ้าน้องๆต่อให้ไม่ พิการอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีปัญหาการเข้างานใหม่อยู่ดีแหละ
ใช่ครับ
แต่ที่น้องเราเป็นคนพิการด้วยประกอบกับทางสถานประกอบการเนี่ย
อืม
เหมือนถูกเตรียมความพร้อมเรื่องนี้อยู่แล้วว่าถ้ากับน้องแบบนี้เราต้องเตรียมบุคลากรเรายังไงใช่ไหมเพื่อนร่วมงาน
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
คือปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับ น้องด้วยมันเริ่มต้นจากกฎหมายการจ้างงานเนาะ
ครับ
คือเราต้องจ้างงานคนคนพิการตามกฎหมายสถานประกอบการใดเนี่ยมีบุคลากร ร้อยคนต้องจ้างคนพิการหนึ่งคน
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือยืนยันว่าทางบริษัท
ขออนุญาตค่ะ
ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ ทีนี้มาพูดถึงน้องที่มามาอยู่เนี่ย ทางศูนย์เนี่ยต้องไปดิวกับสถานประกอบการ เพื่อให้เกิดความคลายความกังวลในการจ้างคนพิการโดยเฉพาะทางสติปัญญา
ครับครับ
เขาเรียกว่าทางสมองนะ
ครับ
มีทางการเรียนรู้ทางจิตใจและพฤติกรรมออทิสติกสี่ประเภทนี้สถานประกอบการก็จะ กังวลว่าจ้างได้จะเอามาทำอะไรเนาะ ทางศูนย์ก็จะมีบทบาทหนึ่งเรื่องนี้ก็ต้องไปทำความเข้าใจกับสถานประกอบการ
ครับ
เพื่อได้เปิดโอกาสให้กับน้องๆ
ในฐานะฝ่ายบุคคลนะคะพี่หรือว่า เอช อาร์ เนาะอยากให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามา support ทางเรื่องอะไรบ้างคะ
ถ้าเป็นในเรื่องของการอยากได้สิ่งที่ สนับสนุนนะครับหรือแรงผลักดันจากทางภาครัฐเองนะครับทางในนามของตัวแทนสถานประกอบการแล้วกัน
ค่ะ
ฮะ
นะฮะก็อยากจะให้รัฐบาลหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ
ค่ะ
สนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพอย่างจริงจังให้กับทาง พนักงานทุพพลภาพทุกท่านนะครับเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่สถานประกอบการอย่างจริงจังเพราะว่าในส่วนของสถานประกอบการแต่ละที่เนี่ยต้องเรียนแจ้งทางท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับทางคุณมดด้วยนะครับว่า
อืม ค่ะ
มีความแตกต่างกันนะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
บริษัท หนึ่งก็จะมีความต้องการคนพิการในอีกรูปแบบหนึ่งอีกหนึ่งบริษัทก็อาจจะต้องการคนพิการที่มีความความสามารถอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็อยากจะให้การประสานงานกับทางสถานประกอบการเองเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
แมทชิ่งกับในส่วนของความสามารถของคนพิการ
อืม
เพื่อที่จะน้องเข้าไปเนี่ยปรับตัวได้ไม่ยาก
ครับ
นะครับเช่นถ้าเป็นในส่วนของโรงงาน
อืม
ที เอ็น แอล เอ็กซ์ นะครับของเราเองเนี่ยนะครับก็เป็นโรงงานที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
ผลิตนะครับเสื้อผ้าสิ่งทอแล้วก็เครื่องหนังสำเร็จรูปพวกนี้
อืมฮึ
ค่ะ
นะครับก็อยากจะ ได้น้องทุพพลภาพที่ มีความสามารถหรือว่ามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของงานสิ่งทอ เช่นสามารถเย็บได้เบื้องต้นนะครับสามารถที่จะ เรียนรู้ในการที่จะประกอบหนัง เพราะว่าของเราเป็นกระเป๋าหนังด้วยนะครับก็อยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ย
ค่ะ
จริงจังแล้วก็ส่งเสริมนะครับน้องเข้ามาจะได้รู้สึกว่า ไม่เป็นตัวถ่วงหรือเป็นจุดด้อยในในในองค์กร
ในส่วนของเรื่องค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ดูแลน้องๆยังไง
ครับ ในส่วนของค่าจ้างค่าตอบแทนนะครับก็ต้องเรียนแจ้งว่าเราก็จ่ายเทียบเท่ากับ พนักงานทั่วไปเลยนะครับในอัตราตามกฎหมายกำหนดนะครับ
ตามกฎหมายกำหนดครับ
อืม
สามร้อยหกสิบสามบาทณปัจจุบัน
อ่าฮะ
นะครับสามร้อยหกสิบสามบาท
ค่ะ
ตามค่าแรงขั้นต่ำเลย
ต่อวันครับผม
ค่ะ
นะครับ
มีประกันสังคมด้วย
ก็ใช่
มีพิบเรียบร้อยครับผม
อ่า ถูกต้องเพราะนี่เราจ้างตามมาตราสามสาม
ก็ประมาณว่า ค่ะ
ใช่ครับใช่
นี่ขนาดมาตราสามสามนะคะ
อืม
ยังเท่าเทียมกันกับพี่ๆคนปกติแล้วก็คนพิการก็คือเท่ากันเลยทำงานเหมือนกันเลย
ต้องเรียนแจ้งว่าเท่ากันในทุกมิติครับ
อื
อ๋อนี่
ม พี่วินัยนี่คือแมวมองของแท้จริงๆในการสร้าง
เออ <laughs>
คนพิการเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ดีมากเพราะว่าน้องนี่คือแบบว่าถ้าดูเผินๆนี่คือไม่รู้เลยนะคะแล้วก็เมื่อกี้เห็นพี่
เออ
เอช อาร์ บอกว่า จริงๆแล้วมีคนหูหนวกที่ทำงานแล้วก็ดูภายนอกก็ไม่รู้จริงๆแต่เขามีความสามารถต่างๆที่เอาออกมาทำอาชีพของตัวเองได้แล้วในอนาคตน้องเทียนมีความฝันอะไรไหมว่าอยากจะเป็นอะไรอยากจะพัฒนา
ใช่
มีครับ
ตัวเองไปทางด้านไหน
ผมอยากเป็นอ่าศิลปินผู้สร้างผลงานศิลปะครับ
อืม
อยากเป็นศิลปิน
เป็นศิลปินสร้างผลงานศิลปะที่เกี่ยวกับสินค้าหรือว่างานหนังอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ
หรือว่าอยากออกแบบดีไซน์
ผมอยากเป็นเหมือน อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีครับ
โอ้โหข้อมูลเชิงลึกมากพิธีกรไม่รู้เลยจ้า
เป็นเฮ้ยศิลปิน <laughs> ศิลปิน ระดับชาติเลยนะดีมาก
อันนี้ก็ถือเป็นความ
แล้วเราจะไปเรียนยังไงเนี่ยอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นต้องไปเรียนต่อที่ไหน
อ๋อ ในปัจจุบันผมทำงานอยู่
ศึกษาด้วยตนเองเหรอ
ที่บริษัทอยู่ครับแต่ว่าผมก็แบบ จะเรียนอ่าจะพร้อมเรียนรู้เกี่ยวกับงานไปด้วยแล้วก็ อ่าไปเรียนข้างนอกแล้วก็สานฝันผมให้สำเร็จครับ
อ่ะเป็นไงมดวันนี้พี่พาเธอมาทัวร์ถึงสถานประกอบการนะก่อนหน้านี้เคยพาไปดูศูนย์ฝึกอาชีพมาวันนี้พามาที่นี่
ค่ะ
เห็น น้องๆที่มาจากศูนย์แล้วมาทำงานที่นี่
ใจฟูมากเลยค่ะพี่วินัยไม่คิดว่าแบบว่าเราจะมีสถานประกอบการที่พร้อมเปิดรับคนพิการอย่างพวกเราเข้ามาทำงานแบบว่าเขาแบบเปิดใจจริงๆพร้อมที่จะเรียนรู้ในการอยู่กับคนพิการด้วยแล้วคนพิการก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงด้วย
อืมฮึ อืมอืมอืม ฮะใช่ ครับใช่
แล้วก็น้องๆที่ออกมาจากทางศูนย์ทางพระประแดงเนี่ยน้องมีศักยภาพในการทำงานจริงๆเท่าที่คุยกับน้องเทียนเนี่ยเห็นว่าทำงานที่นี่มาสามปีแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ที่ได้มาอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าพี่วินัยเนี่ยเปิดโอกาสแล้วก็ได้คัดเลือกคัดสรรน้องๆมาว่าน้องมีประสิทธิภาพจริง
<laughs> อ่าฮะใช่ มันเป็นความสามารถของน้องเขาด้วย
ๆค่ะ
คือศูนย์เราก็เป็นศูนย์ธรรมดาอยู่แล้วก็ต้องฝึกทุกคนอยู่แล้ว มันไม่แปลกอะไรหรอกที่คนเก่งก็ได้ไป ต่อให้น้องไม่ได้พิการโรงเรียนสถาบันอื่นก็ มันไม่ได้ทุกคน มันก็จะได้เฉพาะคนที่
ค่ะ
ทั้งโอกาสทั้งความสามารถมันก็ต้องบวกกันหลายอย่าง
วันนี้ก็เลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนพิการอย่างเราเราก็สามารถพัฒนาทางอ่า
อืม ใช่
ประสบการณ์ทางอ่าความถนัดทางด้านต่างๆแล้วก็เข้ามาทำงานร่วมกับคนปกติได้โดยมีความเท่าเทียมกันทั้งอัตราการจ้างงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆเนี่ยคือแบบ
ใช่ อืม อืม อ่าอันนี้แน่นอนนะแน่นอน ใช่
เท่าเทียมกันเลยแล้วก็เป็นสังคมที่อบอุ่น
คือเราเป็นหน่วยงานภาครัฐเราก็ต้องอยู่ในฐานะผู้คุ้มครองสิทธิ์เขาด้วย
ค่ะ
การไปในสถานที่ ไปในสถานที่จ้างงานใดๆเราก็ต้องดูแลเรื่อง สิทธิสวัสดิการที่จะต้องถูกต้องตามกฎหมายอันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของทางพวกเราอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าฝึกเสร็จ โทษทีไล่ไปทำงานไล่ไปทำงานไม่ใช่ การไปเนี่ยเราต้อง
อืม
ประเมินทุกอย่างหนึ่งประเมินตัวเขาความพิการ สองประเมินปลายทางที่เขาจะไป
อืม
สภาพแวดล้อมสถานประกอบการเป็นยังไงบุคลากรในแห่งแห่งนั้น มีการเตรียมความพร้อมยังไง คือที่พูดเนี่ยไม่ได้ไปเป็นการสร้างภาระให้สถานประกอบการนะแค่ไปทำความเข้าใจ
อืม
ให้รู้ว่ามันไม่ได้ต้องไปเตรียมอะไรมากมายไงแค่
ค่ะ
เข้าใจอย่างเดียว ว่าความพิการคืออะไรคนพิการก็ไม่มีแล้ว เออแค่นั้นเอง
อืม หวังว่าเราจะมีเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆคนพิการเนี่ยได้รับการพัฒนาเรื่องของอาชีพกันต่อไปนะคะ
อืม ครับ
ถ้าหากใครสนใจก็ติดต่อมาทางศูนย์อะไรคะ
สมัยนี้ง่ายเพราะแต่ก่อนเนี่ยสมัครก็ต้องมาที่พระประแดง
ค่ะ
ทุกวันนี้ กรมเรามีแปดศูนย์ที่ว่ามันมีอยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้วสมัครผ่านเว็บไซต์ได้โดยเฉพาะศูนย์พระประแดงนี่ก็สมัครได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว
อืม อืม
เราไม่ได้มีกำหนดตายตัวว่าต้องยังไงมาเพื่อพัฒนาบางคนมาแล้วเหมือนจะไม่ได้แต่ทีมงานเราก็จะเป็นคนเติมเติมในส่วนที่ยังขาดเพื่อให้ได้ ให้ได้ให้ได้ฝึกให้ได้
ค่ะ
เพราะเราเป็นศูนย์ที่เปิดโอกาส
พี่วินัยคะก็วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่พามดได้มาดูองค์กรแห่งนี้นะคะที่มีการจ้างงานคนพิการจริงๆและอาจจะเป็นแบบอย่างให้องค์กรอื่นๆได้มีการจ้างงานคนพิการเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ครับคุณครับ อือฮึ ดีครับดี
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะหากคุณผู้ชมนะคะต้องการชมรายการย้อนหลังสามารถชมได้ที่ Facebook และ YouTube เคียงบ่าเคียงไหล่วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ